คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี จะทำเพื่อความสนุกและไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดกรุณาดราม่าอย่างมีสตินะขอรับ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเศรษฐีดูไบนะครับผมก็มีคนนะครับขอมานะ บอกว่าแอดเล่นเกมนี้ให้ดูหน่อยนะครับ เขาเคยแตกไป ห้าพัน นะครับ แอดก็เลยจัดมา เดี๋ยวลองดูว่าแอดจะแตก ห้าพัน ได้ไหม แต่ที่รู้แอดเอากำไรมาต่อกำไรหรือเปล่า <laughs> โอเค ก็มาเล่นอยู่ในช่วงเวลาสองทุ่มห้าสิบนาทีนะครับผม เกือบสามทุ่มแล้วสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเค ก็นี่ไง ทุนนะครับ ทุนอันนี้ถ้าใครได้ดูเกมที่แล้วของช่อง Tomorrow วี หนึ่ง นะ แต่เกมอะไรอะเกมบัวไหม แต่เกมมัวมานะครับผม แล้วลองเอามาต่อเลยนะ ขี้เกียจถอนนะครับ แต่ก็จะมี limit การเล่นอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน อาจจะเล่นแค่ สามพัน นะ เพราะว่าขี้เกียจถอนนะครับ <laughs> ก็ตอนแรกว่าจะไปถอน ทำไมทำมาเราแบ่งก็ได้นี่ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าลงไปถึง สองหมื่น พอดีแล้วเนี่ย แอดก็ค่อยไปถอนเอานะ จะได้ไม่ต้องเติมเข้าเติมออกบ่อยๆนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอา bet อะไรก่อนดี bet สิบแปด มีเอา bet สิบแปดแล้วกันครับ เฮ้ย จริงป่ะเนี่ย จริงป่ะเนี่ย มาหรือเปล่า คืออะไรเอ่ย ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ เกมนี้ ก็ก่อนอื่นนะ แอดก็ลืมบอกนะครับ นี่ อันนี้ก็คือกฎระเบียบเกมนะครับผม ก็คือตัวแพงสุดก็จะเป็นด้านมุมซ้ายมือบนสุดนี่เลยนะครับ แล้วก็ลงลงมาเรื่อยๆๆจนถึงเลขสิบนะครับ ถูกสุดนะครับ สิบ กับ J แล้วก็ คิว เค สิบ J คิว เค A อะไรพวกเนี้ย ที่เป็นเลขพวกเนี้ย อาจจะได้หน้ารายการจ่ายเท่ากันนะครับ แล้วก็รูป Y ก็จะเป็นรูปในผู้หญิงสวยๆนะครับผม แล้วก็ scatter ก็เป็น อ๋อ เมื่อกี้ scatter จะลงนะครับ scatter ก็จะเป็นรูปมังกรแบบนี้นะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้นะ สิบรายจ่ายนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูกันนะ แอดไม่เคยเล่นนะครับ เกมนี้ ก็อาจจะตั้งมาไว้แค่ สามพัน นั่นเองนะครับ สำหรับทุนนะ ไม่ต้องไปมอง สองหมื่น นะครับ แอดแค่ไม่ได้ถอนออกเฉยๆจริงๆก็ว่าจะถอนอยู่แล้ว ถอนปุ๊บเติมอีก <laughs> ไม่แน่นะ วันนี้อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์บางอย่างนะครับ ใครที่ติดตามแอดไว้นะครับ อ่า แล้วก็ต้องไปติดตามเพจด้วย ไม่งั้นไม่เห็นแน่นอนนะ <laughs> สามสิบหกครับ เคยแตกไป ห้าพัน เหรอ แอดขอแตก ห้าหมื่น ได้ปะ อุ้ย ถ้าแตก ห้าหมื่น นะ เอาไปเลยนะฮะ แจก แจกแน่นอน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะก็เป็นวันหยุดนะครับว่าหลายหลายหลายคนนะฮะ พักผ่อน พรุ่งนี้ก็เป็นวันแรกของสัปดาห์อีกแล้วนะครับผมวันทำงานเนาะ โอ้โห เอาลงหกตัวอย่างนี้ไม่ได้อะไรเหรอ มันคือเขาเรียกเกมอะไรอ่ะ ยังไม่ได้บอกชื่อเกมเลยนะแต่ที่เรารู้อยู่ในค่าย พี พี นั่นเองนะครับทุกคน เรียกเกมอะไรอ่ะเนี่ยตามนี้เลยนะ Floating เหรอ Floating Dragon ปะ Hold and Spin นะ อ่านยิ่งอ่านอังกฤษไม่ออกอยู่นะ <laughs> โอ้โหทำท่าเหมือนจะมาตั้งแต่ดอกแรกนะ แล้วก็ไม่มาให้ลุ้นอีกเลยนะทุกคนเราลองรัวไปดูหน่อย ดูดิ หน้าลายจากด้านหลังมันได้ด้วยไหมอ่ะแบบเนี้ย โอ้โหล่วงทุกคน เอามีเหรียญเป็นเหรียญเงินด้วยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดไปเลยอือหือ ไม่มาว่ะ มาให้ลุ้นจริงๆบอกไม่ได้มาให้ลุ้นเลยมาให้ลุ้นจริงๆนะไม่ได้เข้า โอ้ my god บางทีก็อาจจะไม่ได้แตกเหมือน เอฟ ซี ก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยว่าว่ากันมาดูอีกทีนึง เป็นยังไงบ้างเอ่ย อ๋อมีเหรียญอย่างนี้ด้วย แสดงว่าใน scatter มันจะต้องเป็นแบบ อะอะไรสักอย่างอ่ะแบบว่า มันมีเนี่ยเห็นไหมเห็นมีพวกปลากระโห้นะครับเอ่อเป็น <laughs> ปลากระโห้เป็นรูปเนี่ยรูปปลานะครับแล้วก็เป็นรูปเงิน มันน่าจะอยู่ใน scatter แน่ๆเลยแต่เราไม่เข้าสักทีเนี่ยในประเด็นนะครับทุกคน ปั่นไปเนี่ยทุกคน วันนี้ฝนบ้านแอดฝนตกหนักเลยนะครับพายุมาด้วย มันทำไมมันไม่หมดหน้าฝนสักที ตอนนี้ไม่รู้ว่า พยากรณ์อากาศบ้านเมืองนะครับน่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับผม ไม่รู้ร้อนรู้หนาวแล้วครับฤดู เอ๊ะ มันต้องยังไงเอ่ย อ๋อถ้าเอ้า ขอแสดงความยินดีคุณชนะ เอ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อฟีเจอร์พิเศษนะครับทุกคนก็คือว่าหมุนหมุนหมุนจนกว่าจะไม่ได้นะ เนี่ยเราพลาดได้แค่สามรอบนะครับโอ้โหมาเต็ม มาเต็ม เฮ้ย บึ๊บ อือหือ แล้วก็บึ๊บ อ้าวชิปเป่งแล้ว รอบสุดท้ายว่าไงเอ่ย เอ้ย ยังมี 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 ก็มีไปต่อนะครับ พึบ อือหือ รับประกันคูณยี่สิบ พึบ เอารอบสุดท้ายอีกแล้ว วัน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 บึ๊บ เรียบร้อยนะครับทุกคน ได้เท่าที่เห็นเลยนะครับ Epic Win ไปที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด นั่นเอง อ๋อ มีฟีเจอร์แบบนี้ด้วย โอ้โห ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปต่อครับ เหลือ scatter เรายังไม่เห็นกันนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า แต่ที่ได้รู้มีฟีเจอร์พิเศษได้เห็นแล้วนะ กลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมแล้วครับ เอ้า มาอีกแล้วครับทุกคน มาติดๆเลย โอ้โห แอดนี่ยังชอบ มาเต็มๆอีกที เต็มๆสิ โอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอะ มีเหรียญ มีเหรียญ มีเหรียญอะไรแปลกๆด้วยนะ อ้าว จบแล้วนะครับทุกคน big win ไปที่ สี่ร้อยแปดสิบหก นั่นเองเนาะ โอ้โห รอบนี้คือมาไวไปไวจริง มาอีกไหม หูย ปลาตัว เก้าร้อย แสดงว่าต้องมีตัวเป็นพันไหม มีหรือเปล่า เอ้า ลุ้น ตรวบก็ให้ อันแน่ อันแน่ อื้อหือ มันเหมือนมันจะเบรกก็ไม่เบรกให้เนาะ เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย ก็กี่นาทีแล้วอ่ะ เจ็ดแปดนาทีแล้วอ่ะ รัวไป โอ้ย เกือบ เกือบ มาสอง เอาเข้าจนได้ครับทุกคน มา บอกเลยว่าเกมนี้คุ้มๆนะครับ ได้เห็นทั้งหมดหรือเปล่า มาดูกัน น่าจะเห็นหมดแหละนะ ก็มังกรกินปลาเหรอ หรือยังไงเนี่ย อ๋อ คล้ายๆแบบว่าเกมตกปลานั่นแหละนะครับ ก็คือจะเป็นผู้หญิงเนี่ยกินปลา โอ้โห มาอย่างเยอะเลย แต่ไม่มีหน้าผู้หญิง โอ้โห ดูดิ เกินไป โหทุกคน โอ้โห พอมาดูปลาก็นิดเดียวเองนะครับ โอ้โห ไม่มีคนเลย เออ คนมาเฉย เออ สวย คิดว่าจะไม่มา อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบเราจะได้ไปต่อนะครับทุกคน มาหรือเปล่า ชึบ โอ้ไม่มาว่ะ ปลาตัวเก้าร้อยด้วย จบไปที่เจ็ดร้อยเก้าสิบกว่านะครับทุกคน เรารู้แล้วว่าประมาณไหนนั่นเองนะครับ ตอนนี้ได้แค่พันเดียวเองอะ เอายังไงดีครับเนี่ย เล่นมานานแล้วเหมือนกันนะ อ๋อ เกมก็น่าเล่นอยู่นะเนี่ย เข้าใจเล่นหาเกมเล่นกันนะครับเนี่ย เอฟ ซี <laughs> มีอะไรแนะนำกันได้นะครับ แอดกันเองกันเองเลย ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ถือตัวนะครับผม ถือแต่เงินก็พอครับ <laughs> โอเค มาอีกรอบหรือเปล่า แล้วก็ แล้วก็ โอ้ ไม่มานะครับ ได้แค่ลุ้นนะรอบนี้ ฟีเจอร์ตรงกลางจะมาอีกไหมอะ ฟีเจอร์พิเศษนะครับ ลอง ลองรัวไปอีกรอบหนึ่งเนาะ ดูซิจะเป็นยังไง เรามีกำไรบ้างแล้วตอนนี้ แต่ก็ล่วงแล้วครับ ล่วงแล้วครับ ล่วงแล้วครับ สี่ร้อย โอ้โห โอ้โห ยากอะไรขนาดนี้ ไปต่อ พักมือแป๊บหนึ่งนะ พักแป๊บเดียวเท่านั้น แล้วก็ไปต่อให้เรื่อยๆ เอามา มาหรือเปล่า โอ้โห แอดไม่น่าห้าวเล่นต่อเลยวะ เอาแค่พันหนึ่งก็ได้นะ <laughs> ยอม เอฟ ซี นะ เอฟ ซี แตกไป ห้าพัน โอ้โห ถือว่าเยอะเลยนะครับ เอายังไงเอ่ย รีก่อน รีก่อน กดนานเกินหรือเปล่า เฮ้ย ใจเย็นนะ จะเลิกตอนนี้ก็ไม่มีกำไรแล้วครับทุกคน โอ้โห นั้นเอาเป็นว่าเพิ่ม bet ครับ bet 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 สี่ห้าเป็นเลยมา ให้มันรู้กันไปข้างหนึ่ง เราตั้งไว้สามพันอะ โอ้ยเกือบแล้วครับ เกือบ bet สี่สิบห้าเกือบเข้า เอ๊ะ ขาดมังกรตัวเดียวครับ รัวไปต่อ มาสักทีเถอะ โอ้โห เอาเรื่องจัดนะ ไม่เข้าสักอย่างเลย เบ็ดหนักไปหรือเปล่าเนาะ เฮ้ย มา โชะโชะ เฮ้ย ไม่มาจริง ถามจริง แป๊บเดียวครับร่วงไปหนึ่งพัน มังกรมานี่ดีใจแล้วเห็นหนวดหนวดมานะ แต่ว่ามาแค่สองเองนะ เมื่อไหร่จะมาสาม ดู โอ้โห ไปเรื่อยๆก่อน ไม่ไหวจริงๆ เอ้า ดอกนี้ว่าไง วอกนี้ว่าไง ต้องมาแหละ ล็อกตวบก็ให้ ไม่มา ได้แค่ลุ้น เออ มาให้ลุ้น มาให้ลุ้น แอดว่าแอดหมดแน่เลย มันได้แค่หนึ่งพันไง แอดก็เลยแบบยังไม่ได้เลิก จริงๆมันเลิกได้แล้วนะครับเมื่อกี้ นี่แหละ ตัวอย่างที่ดีเลยนะครับทุกคน <laughs> ไม่แนะนำเล่นตามแบบนี้เลย <laughs> มา อุ้ย เลยเฉย เห็นไหมจะจะเลยเมื่อกี้ ทุกคนเหลือเก้าร้อยสุดท้ายแล้วนะ แอดไม่ได้เล่นให้หมด สองหมื่น อะไรอย่างนี้นะครับ แอดแบ่งเล่นนะ ไม่เคไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยๆแอดก็คุ้มของแอดแล้วแหละ เดี๋ยววันหลังแอดรู้แล้วว่าเกมนี้เป็นยังไง แอดจะได้หาจังหวะ แล้วก็เติมเข้ามาเล่นใหม่นะครับผมมันจะแตกไปอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะครับ บอกเลยว่ามา มังกรหายไปไหนครับเนี่ย มาให้ลุ้นบ่อยอยู่นะเนี่ย เออกดไม่มา รัวไป เอ้ากดเลย โอ้โห ตามทุนคืนก่อน เอาให้เหลือสองหมื่น กะว่าจะถอนสองหมื่น เลยเฉย จะได้ไหมอ่ะ หรือจะล่วงวะเนี่ย เหลือหมื่นเก้าหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยคิดว่า scatter มาเมื่อกี้ตกใจ โอ้ไม่น่าจะไม่น่าจะขึ้นนะ น่าจะล่วงนะครับ โอเคไม่เป็นไร แถมเพิ่มไปอีกพันหนึ่งโอเคประมาณนี้ดีกว่า แอดไม่เอาแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ขอมาหรือว่าอยากให้แอดเล่นเนี่ย แอดลองเล่นให้ดูแล้วนะครับ แอดตามนี้เลยนะ ไม่พูดแล้วนะครับผมให้ภาพมาเล่าเรื่องนะ ดูให้จบนะครับโหปลาตัวพันกว่าไม่ได้นะเมื่อกี้ โอ้โห เข้า scatter ก็แล้วนะ ก็ feature พิเศษก็แล้วนะครับผม แล้วก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็เล่นมานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ไม่รอดนะครับ ขาดทุนไป สี่พัน บาทนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวแอดขอถอนออกแล้วกันเนาะ โอเค เอาเป็นว่ายังไงก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ทุกคนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ รูดกระดิ่งให้ช่องเศรษฐีดูไบด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันนะ และกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับผม แล้วก็กิจกรรมก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมอยู่หน้าเพจ Facebook นั่นเองนะครับ ทุกคน ไม่แน่วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะบอกเลย อาจจะมืดๆหน่อยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบายครับผม